โอเค
อัดถ้าใช้อะไร Action ว่ะ
ใช้ action อยู่ใช้ action
ถ้า Action ต้องอัดจากเดสก์ท็อปนะ
โอเคถ่ายอันนี้เสร็จแล้วถ่ายอยู่โอเคเล่นไปฝั่ง AI บ้าง จากเดิมที่เล่นแต่ EU มาตลอดนะจ๊ะโอเคยิงโอเคยังไม่มีคนรู้ตำแหน่งเรา มัน AFK AFK ซะเด่นโล่เลย เฮ้ยว้าว ทำไม frame rate ตกวะเนี่ย
ก็อัดไง
ไม่โอ้โหเหลือ30กว่า โอเค frame rate กลับมาละ เอ้ยก็รับ frame rate อยู่นี่หว่า โอเคกูว่าย้ายตำแหน่งดีกว่าวะรู้สึกว่ามันเหมือนมีหลายคนรู้ตำแหน่งเราละไปดีกว่าเรา
ล็อกที่ double เลย
อื
เดี๋ยวละ
ม
ปากมีคนแย่ง
เอ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะมีการโดดมีการกระโดด ไปดีกว่าวะกูโดนตำแหน่งอื่นยิง หลังคาบ้านหลังหนึ่งหลังคาบ้านหลังหนึ่ง สองคนที่เห็นนะมีสองคน
โอ้ คนละเรื่องนะ
นี่อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่หลังไหนวะ หลังหก
เอ้ยล่าง บ้านหลังหนึ่ง โอ้โหมีคนใช้แล้วสตีลพลาดแล้วใช้ปืนอย่างเงี้ย พูดเลยว่าพลาดมาก
หนีเนี่ยตรงนี้นี่เป้านิ่ง
บ้านหลัง7ไม่ได้เอาติดขอบ
ผมเล็งหลังเก้าอยู่ไม่รู้มีคนหรือเปล่า
บ้านหลัง8เคลียร์
ล็อกพร้อมกัน
พักเดี๋ยวพักชีพจรแป๊บ โอเค
เฮ้ย ริมขวาริมขวา
อยู่บ้านหลัง3อ่ะ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วออกมาสิ ออกมาสิวะ
โดนทันที
นั่นแหละ โอ้เราจะกระโดดอีกรอบจนจะได้
โดนล็อกเป้า
คือ ทำระบบ third person ได้ห่วยบรมมากเลย คือเหมือนแบบว่าอย่าเอาใส่มาเพิ่มเลยจะดีกว่านะว่าไหม นี่จะใช้แบบ third person หรือ first อยู่
First
เออใช้ first เถอะ
Third อ่ะ
หลังคาบ้านหลังหนึ่งยังอยู่เลย แต่ยิงยากอ่ะ เอาไม่ทันละ
ผมตายก่อน
<laughs> ข้างล่าง เอ้ยว้าว อ้ายไม่ทัน โอเค UAV จะมา หรืออะไร โอ้โหเอ้ยโอ้โหแต้มพุ่งปูดเลย เฮ้ยประตูเปิดมีคนข้ามเขตมาแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ยมีคนข้ามสะพานมา ไม่ให้ข้ามหรอก มีคนข้ามอีกแล้วจะข้ามอะไรเยอะแยะได้อะ จะข้ามอะไรเยอะแยะ
ใครควัน
ฝั่งเรา เฮ้ยพักชีพจรแป๊บนึง เต้นแรงแล้วเริ่มเต้นแรงแล้ว โอ้ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามไปไหนแล้ววะ
ยิงทะลุเลย
หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไม่ทัน
เข้ามา
มันอยู่ฝั่งซ้ายสุดเลยอะฝั่งซ้ายสุดของเราอะ ก็ได้เฮล
ตรงสะพานลงสะพานสองคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวไปตำแหน่งดีกว่าวะ มุมนี้มันมุมอับไปหน่อย มองไม่ค่อยเห็น เอ๊ะเอา โอ้ยชีพจรเต้นแรง พักก่อน แดงเถือกเลยเมื่อกี้นี้ โอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
สะพานนั่นแหละ มันบอกว่าจะโผล่อะไรสักอย่างซูมช้า
ไม่เห็นคนอื่นแล้วอะคือเหมือนแบบจะจ้องจะข้ามสะพานกันอย่างเดียวอะ เอ้ยจะแพ้แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ โอ้
ใจเย็นท่าน
ฝั่งซ้ายสุดแมปมันมาแล้ว มันกำลังข้ามมา ไม่เนี่ยมันแอบเนียนอะแต่ยิงไม่ถึงอะมองไม่เห็น มุมอับพอดีโอ้ย
มันแอบอยู่มั้ง
ตรงแถวเรือ เดี๋ยวพยายามจะข้ามไปแล้วกัน
มาแล้ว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  ไปไหนวะ นั่นไงโดนหอคอยอะ
ต้องเรือหายไปแล้วอะ เฮ้ยเจอแล้ว ออกมาสิ บ้านหลังไหนวะบ้านหลัง7ชั้น2
อ่าฮะ เนี่ยผมเล็งอยู่
ดูไว้ก่อนเพื่อมันน่าจะย้ายตำแหน่งแล้วล่ะ
ยังนี่ไง ตาย
หลังคาบ้านหลัง6ตรงระฆังอะ
อ่ะดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ย2ไม่ติด
โดนหนึ่งตัวมีตัวมีตัวมีตัวมันมีสองตัวตายตัวหนึ่ง
2ไม่ติดว่ะ
โอเคตายหมดละ
เฮ้ยชั้น2หลัง6เห็นแวบๆอะ ไปไหนแล้ววะ
โอ้ตายก่อน
เอ้ยเจอละเจอละ
เวลาเราเล่นขำ
ฝั่งสุด หวัดดีครับส่องทำไม ยิงเสร็จไปตำแหน่งละ
ๆโอเค
มีคนรู้ตำแหน่งเราละ ยิงเสร็จต้องเปลี่ยนทุกครั้ง ได้ศพหนึ่งเปลี่ยนศพติดที่หนึ่ง ไม่กล้าข้ามว่ะสโมกแป๊บ
บนราคา
ไอ้นั่นไงไม่ทันข้ามเลย
ตรงไหนตรงไหน
หลังคาหลังหนึ่ง
ตายแล้วมั้ง
ไม่ มีคนล่วงอีก
นั่นไงโดนล็อกเป้า
ก็บอกแล้วมาอยู่แถวนั้นแหละ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว วิ่งไม่ได้วิ่งแล้วหาวิ่งแล้วชีพจรมันนั่นแล้วปุ๊บเราจะไปยิงก็ยิงไม่โดนละ
นี่ก็ของจริงแล้วก็วิ่งแล้วใจเต้นแรงวะล่ะ
อืม
แป๊บนึง
โอเคโอ้หลังคาห้าเพียบเลย
พยายามให้ชีพจรอยู่ช่วงประมาณ 60-70 ไว้กำลังดี เธอให้เรายิงง่ายเว้ย ถ้าเกิน 85 ขึ้นไปก็ควรหยุดพักเถอะ
นั่นไง
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนดีกว่าโอเคเปลี่ยนปืนระหว่างไอ้นี่ได้
แต่แรกยิงได้ไม่เยอะเนี่ย
เราเหมือนกันยิงได้ไม่ได้เรื่องเลย หายไปไหนหมดวะ เฮ้ยเห็นแล้วส่องไม่ติดจ้า
อ๋อ A9 เดินนะโอป้า
เห็นแต่ส่องไม่ติดคืออะไรวะ เฮ้ยมีคนข้ามสะพานมีคนข้ามสะพาน อ๋อไม่ข้ามไม่ข้ามยังไม่ข้าม
ได้ยิน
มันเดินรอบไปเฉย ไปไหนแล้ววะ อ๋อมีคนทำได้161 เมตร
เอ้ยตรงหน้าสะพานอะ
ซองอยู่ซองอยู่ เฮ้ยโดนสองโดนสองโดนสอง
แถวกลางสะพานตรงสวิต
เหมือนมีคนพยายามยิงเราอยู่แต่ไม่รู้ตำแหน่งไหนอะ ไม่เห็นตำแหน่งมัน ก็ว่า
ไอ้นี่ใช่ไหม ไม่ใช่
งอ โถ่เอ้ย10 นาทีโอเค แพ้ก็ช่างมัน เอามาเล่นให้ดูเฉย